สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นโบนัส Reading สำหรับราศีกรกฎนะคะ ประจำปี สองห้าหกสี่ หรือ สองศูนย์สองหนึ่ง นั่นเอง วันที่ราศีกรกฎยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram สำหรับท่านใดที่สนใจจะเสริมพลังงานด้วยวัตถุมงคลหรือหินมงคลนะคะ กดติดตามได้เลยตามอัธยาศัย ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะ บางชิ้นก็จะมีเป็นรอบๆ แล้วก็จะมีจำนวนจำกัดนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง รับชมควบคู่ได้เลยทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชม แล้วก็ตามแบบของ Channel นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยราศีกรกฎในปี สองห้าหกสี่ นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอดูเมเนจีของคุณหน่อยนะ ราศีกรกฎ ว้าว Employment Change ปีหน้านี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ แล้วก็บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐาน ย้ายบ้าน ย้ายออฟฟิศอะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะ มันจะอาจจะคุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากคนรอบข้างนะคะ ให้คุณมีเกณฑ์การที่จะต้องโยกย้ายเนาะ แต่มันเป็นการโยกย้ายเป็นที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดี อาจจะมีงานเสริมเพิ่มเติมใหม่เข้ามาจากการที่มีคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานคุณนะคะ คนในครอบครัวคอยให้การสนับสนุน บางท่านถ้าเป็นธุรกิจในครอบครัวก็อาจจะต้องมีเกณฑ์การ ครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การที่จะต้อง support คุณหรือว่าให้ความช่วยเหลือคุณ หรือคุณเองอาจจะต้องมีเกณฑ์การเข้าไปช่วยเหลือธุรกิจในครอบครัว มีการโยกย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่าเพิ่มงานใหม่เกิดขึ้นนั่นเองนะ แต่มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นแหละในการที่จะทำให้เรื่องงานของคุณประสบความสำเร็จ Energy โดดเด่นเรื่องงานนะ เรื่องความรักผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสถานที่เรื่องงานเรื่องธุรกิจก็อาจจะมีเกณฑ์ให้คุณได้พบเจอกับความรักเนาะ บางคู่ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องธุรกิจร่วมกันด้วยก็เป็นไปได้นะสำหรับบางท่าน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากแองเจิลกันหน่อยว่าปีหน้านี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ อ่า Energy สวยมากๆนะ อืม Energy ของ Hermit ค่ะ Joy True Spirit Growth ปีหน้านี้คงจะเป็นปีที่เรียกได้ว่าเป็นปีสายบุญนะ การเดินทางเยอะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเยอะนะ โยกย้ายกลุ่ม โยกย้ายกลุ่ม ย้ายออฟฟิศ ย้ายบริษัท ย้ายงาน เพิ่มงาน อะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องในเรื่องของสายบุญค่อนข้างเยอะ ปีหน้านี้ก็อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องเดินทางทำบุญหรือขอให้ทำบุญเยอะๆ เพื่อที่จะเสริมเพิ่มเติมบารมีด้วย แล้วก็ปีหน้านี้เป็นปีที่มีความรู้สึกว่าคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะจับทางถูกแล้วว่าเรื่องธุรกิจการงานของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนที่จะทำให้สำเร็จ เรื่องความรักผู้อ่านมองดูเนี่ยถ้าบางท่านดิวกับชาวราศีกันนะคะ มองดูว่าความรักจะเป็นไปในลักษณะที่ราบเรียบไม่ค่อยหวือหวาถามถึงรักครั้งใหม่คนโสดผู้อ่านมองดูคุณอยากที่จะอยู่กับตัวคุณเองนะคุยความรู้สึกว่าเรื่องงานเรื่องเงินมันยังไม่สำเร็จเลยเรื่องรักยังไม่ค่อยอยากที่จะมุ่งเท่าไหร่ไม่สำเร็จในความรู้สึกคุณคือคุณอยากที่ให้เติบโตมากกว่านี้มั่นคงมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะปีหน้าเป็นปีที่คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเยอะค่ะเรื่องความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะคุณจะกดเอาไว้เป็นในระดับรองๆเลยทีเดียวนะคะ คนมีคู่ผู้อ่านมองดูคุณอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องส่วนตัวของคุณทั้งคู่เป็นหลักก่อน The World มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะ A joy well done นะคะเรียกได้ว่าปีหน้านี้เป็นปีที่สมดุลสมดุลความคิดสมดุลทางด้านความสัมพันธ์แล้วก็สมดุลในการใช้ชีวิตนะคุณเริ่มจับทางถูกอย่างที่ผู้อ่านบอกพอจับทางถูกเริ่มรู้ทางแล้วว่าจะไปยังไงเริ่มเดินต่อไปได้ธุรกิจขับเคลื่อนไปได้เงินก็เงินนะคะงานเริ่มมีเข้ามาพอให้คุณได้หายใจหายคอแล้วล่ะเรื่องความสัมพันธ์คนมีคู่เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ มั่นคงดีราบเรียบไม่ได้มีเรื่องอะไรให้ต้องตื่นเต้นหรือว่าไม่มีดราม่าในความสัมพันธ์คนโสดเหมือนเดิมนะการเปลี่ยนแปลงอาจนำพาให้คุณพบเจอใครบางคนแต่ผู้อ่านมองดูในปีหน้านี้ความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะที่ค่อยคบค่อยคุยมากกว่านะเพราะคุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องความต้องการเกี่ยวกับชีวิตของตัวคุณเองเป็นหลักเลยนะราศีกรกฎเรียกว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานมุ่งแต่เรียนสำหรับบางท่านเอาล่ะเมเนจีของคุณเป็นแบบไหนเป็น Emperor ชัดเจนแบบสุดๆเลยว่าปีหน้านี้นะคะคุณโฟกัสไปที่เรื่องความมั่นคงของชีวิตเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเป็นหลัก Emperor นะ Energy ของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนั่นหมายความว่าปีหน้านี้การงานการเงินมั่นคงและคุณรู้และจับทางถูกและทางที่ว่าเนี่ยมันนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นการเงินเข้ามาดีมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะคุณใช้ชีวิตแบบสันโดษมากในปีหน้านี้ นะคะแล้วก็ Emperor คู่กับ Hermit ออกมาบอกว่าปีหน้านี้เป็นปีที่คุณอยากจะทำบุญ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การไปบวชหรือว่าไปปฏิบัติธรรมระยะสั้นด้วยเพื่อเสริมบารมี ซึ่งป้าอ่านมองดูว่าเป็นเรื่องที่ดี ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่เลยนะ Emperor Emperor ออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้คนที่อยู่ต่างแดนแดนไกลให้ความช่วยเหลือในเรื่องธุรกิจก็เป็นได้ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณให้ความช่วยเหลือ support คุณในเรื่องการงานการเงิน เรื่องการใช้ชีวิตด้วย เขาอาจจะพยายามเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้คุณด้วยนะ แต่เหมือนคนที่เขานำพามาคุณยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ เอาล่ะ บางท่านยังหวนคิดถึงเรื่องราวเดิมๆหรือคนเดิมๆอยู่ คุณอาจจะเคยดีลกับชาวราศีกันมาก่อนสำหรับบางท่าน เอาละค่ะ เรามาดูไอเจกัน อืม คุณอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยานะ เรียกได้ว่า ปีที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะช้ำในความรู้สึกคุณพอสมควรนะ Three of Swords ขึ้น อืม แต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีแล้วค่ะนะ Ten of Wands คือจบละ คุณ move on ได้ละ แล้วก็คุณเริ่มมาตั้งเป้าหมาย หรืออธิษฐานในสิ่งที่คุณต้องการ ในเรื่องอะไรล่ะ เรื่องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นธุรกิจ The Fool เนี่ยความรักคุณไม่ค่อยโฟกัสนะ คุณเรื่อยๆมากเลยอะนะ เรียกได้ว่าคุณต้องการโฟกัสไปที่การใช้ชีวิตให้มันมั่นคง จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วกระทันหันเกิดขึ้นด้วย ในเรื่องของการใช้ชีวิต Emperor คู่กับ Nine of Cups ออกมาบอกว่าปีหน้านี้เป็นปีแห่งความมั่นคงของชีวิตของคุณ คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณต้องการอะไร คุณจะทำอะไร คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะ แล้วคุณก็สามารถทำได้ดีด้วยนะ Energy ของการเยียวยาค่ะ move on จากความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจเรื่องราวในอดีตไม่มีแล้วนะคะ ทุกอย่างจบละพักวางได้ ทีนี้ Energy ของเอ่อ manifestation ขึ้นนั่นหมายความว่าคุณต้องการนะคะ ความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในทุกๆด้านเลยนะ เห็นไหมคะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงหน้าของ Angel นะ ทั้งถ้วยนะคะ ทั้งการ offer ในเรื่องการงานการเงินเหรียญนะคะ ดาบนะคะ การฟันฝ่าอุปสรรคเรียกได้ว่าปีหน้านี้อะไรที่คุณคาดหวังภาวนาขอนะคะ ขอให้มีความเชื่อเถอะค่ะ เพราะมันสำเร็จแน่ๆล่ะในปีหน้านี้ สิ่งใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังนะ ในปีหน้านี้มีหนทางเรียกได้ว่าไหลมาเทมาทุกๆช่องทางในการที่จะ ทำให้คุณมองเห็นหนทางในการที่จะประสบความสำเร็จ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่ล่ะ มีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า มีเกณฑ์การเดินทางติดต่อประสานงาน อาจมีเกณฑ์การเดินทางแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบไม่ทันได้คาดคิด แต่อะไรใหม่ๆที่ว่านี้มันดี มันดีสำหรับคุณนะคะ มันน่าจะอยู่ในเวที่คุณถนัดแหละนะ มีเกณฑ์การต่อยอดเรื่องงานนะ บางท่านเนี่ยอาจจะดีลธุรกิจกับคนในครอบครัว เขาก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้คุณได้เริ่มทำ แล้ว ทำให้คุณมองเห็นหนทางที่จะประสบความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ เรื่องความรักบอกเลยว่าคุณเป็น King of Swords คือยังไม่คิดสักเท่าไหร่นะคะ มีคนเข้ามาคุยได้แต่คุณยังคงนึกถึงเรื่องราวเดิมๆ คนเดิมๆอยู่ คุณต้องการ renovate ตัวคุณเองใหม่ให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นในปีหน้านี้เป็นปีที่เรียกได้ว่างานเริ่มเข้ามาเยอะ คุณเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้น ชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งดีๆ หลังจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าคุณก็แบกแอกไว้เต็มหลังเลยทีเดียวนะ ใช้คำพูดเก่าไปไหมคะ แบกสัมภาระไว้เต็มหลัง แล้วก็ถึงเวลาปลด แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ รับสิ่งดีๆ รับความสำเร็จ อะไรที่คุณเหนื่อยยากเนาะ หรือคุณคาดหวังลุ้นตัวโกงเนี่ย ปีหน้าเห็นหนทางแล้วก็สามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงประสบความสำเร็จได้นะคะ ขอโทษค่ะ เรียกได้ว่าก้าวไปอีก step หนึ่งเลยแหละ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณจะภูมิใจในตัวคุณเองมากเลยทีเดียว เอาละค่ะ ไหนเรามาดูกันหน่อยสิว่า Angel นะมีอะไรอยากที่จะบอกคุณชาวราศีกรกฎ เรียกได้ว่าปีหน้านี้เป็นปีที่คุณมุ่งเน้นไปเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์มีคนเข้ามาก็จริง แต่คุณยังไม่เลือกใครแล้วก็ ยังไม่ถูกใจค่ะ ยังไม่ใช่ soulmate ของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าแบบนั้น เห็นไหมคะ ยังพูดจะไม่ทันจะขาดคำ <laughs> Talk to someone you trust อ่ะ ปีหน้านี้เป็นปีที่คุณโฟกัสในหลาย ๆ เรื่องใช่ไหมคะ คุณอาจจำเป็นจะต้องหาคนปรึกษาหาคนที่คุณไว้วางใจได้ในการพูดคุยสื่อสาร ปีหน้านี้อาจจะมีใครบางคนพยายามเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้คุณด้วยนะ คนที่คุณวางใจ คนที่คุณเชื่อถือนับถือนี่แหละ อาจจะนำพาใครบางคนเข้ามาในชีวิต แต่อย่างที่ผู้อ่านบอกคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม คุณอาจจะคุยได้ค่ะ แต่มันยังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์ขนาดนั้น คุณมีคู่เนาะ คุณอาจจะ เคยมีการวางแผนเอาไว้นะคะ เรื่องอนาคตหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ว่ามันยังไม่ไม่เป็นไปอย่างคาดหวัง ปีหน้านี้เป็นปีที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังเริ่มที่จะกลับมาหรือฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ อาจจะรับการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็เป็นไปได้ นี้บางท่านรอคอยนะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าอยากจะเจอกันมากขึ้น อยากจะเดินทางมาเจอกันเร็วขึ้น มีความเป็นไปได้ปีหน้านี้นะคะ คุณได้สำเร็จสมดังใจแน่ล่ะสำหรับคนมีคู่นะ ความรักคุณมั่นคงดีค่ะ เพราะ Emperor ขึ้นนะเอาล่ะ Energy Healing ค่ะ ปีหน้าก็จะต้องเป็นปีอีกปีหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเอ่อทำเตรียม vibration ของคุณให้พร้อมในการที่คุณจะต้องต่อสู้เพื่อความสำเร็จ ถามว่าเหนื่อยไหม ทุกคนเหนื่อยทั้งนั้นนะคะ แต่เหนื่อยแล้วมันคุ้มค่า เหนื่อยแล้วมีความสุข เหนื่อยแล้วทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ก็จงทำทุกอย่างอย่างมีความสุข แล้วก็ทำให้เต็มที่เต็มกำลังความสามารถ อย่าลืมหาคนคอยให้คำปรึกษา คนที่คุณจะไว้ใจได้ บางทีคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆอ่ะ อยากจะปรึกษาหาคนที่คุณไว้ใจเขาได้จริงๆนะ ค่อยลงมือทำ ค่อยลงมือปรึกษานะคะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณหน่อยนะ เราจะต้องปิดท้ายกันด้วยความรักเสมอแหละ I was met by so many loving people ค่ะ ปีหน้านี้นะคะ แองเจิลออกมาบอกคุณว่าจะเป็นปีที่คุณได้รับความรักจากผู้คนรอบข้างมากมาย ดังนั้นในเรื่องความรักระหว่างหญิงชาย ระหว่างคนสองคนนะ หญิงหญิง ชายชาย ความรักความสัมพันธ์ในแบบนั้นนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อม แต่คุณจะต้องไม่ลืมนะคะว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้ขาดความรักเลยค่ะ มีความรักอยู่รอบตัวคุณ ทั้งคนในครอบครัว เพื่อนฝูงนะคะ หรือแม้แต่ลูกค้าของคุณ หรือแม้แต่นะคะ ตัวคุณเองคุณก็จะรู้สึกรักตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น เป็นกำลังใจให้ราศีกรกฎนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ